เอามาสายแดกอาจารย์อั๋นนะครับ เอิร์ธทานด้วยกันอย่าให้ทานคนเดียวไม่เอาเอ้ยไม่ใช่แดกด้วยกัน <laughs> คนเดียวสายแดกนะครับ ไม่ต้องพูด สวัสดีครับ พบกับอาจารย์อั๋นพาเลาะพาแด๊กอีกแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์อั๋นอยู่ที่โรงแรม อาร์ พี Hotel นะฮะอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะฮะวันนี้อาจารย์อั๋นจะพามาแดกอะไรไปดูกันครับ โรงแรมนี้จะอยู่ที่ถนนประชาสัมพันธ์นะฮะอยู่ติดกับโรงเรียนเทศบาลสองสามัคคีวิทยานะฮะ วันนี้อาจารย์อั๋นจะพามาแดกร้านอะไรไปดูกันครับ จริงๆอาจารย์อั๋นนัดน้องเอิร์ธไว้นะฮะน้องเอิร์ธที่เป็นเจ้าของร้านบ้านข้าวสวยหรืออาม่าชาบูนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะกันว่าน้องเอิร์ธมาหรือยังหรือเตรียมของไว้หรือยังนะฮะไปเดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับไปบ้านข้าวสวยนะฮะนี่ หรูหราดูมีเสน่ห์นะนะครับก่อนเข้าร้านเขาก็มีจุดคัดกรองนะฮะจุดคัดกรองอุณหภูมินะครับแล้วก็ เจลล้างมือนะฮะ ไว้เข้านะ ไปไปกันเลย อ่ามีพนักงานเปิดร้านด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่ะตอนนี้เราอยู่กับน้องเอิร์ธนะฮะอ่าน้องเอิร์ธเป็นเจ้าของร้านที่นี่นะครับพอดีอาจารย์อั๋นได้โทรมาสั่งแล้วว่าน้องเอิร์ธวันนี้อาจารย์จะมากินข้าวอยู่นี่
ครับ
น้องเอิร์ธมีอะไรแนะนำอาจารย์อั๋นมั่งนะครับน้องเอิร์ธเลยแนะนำว่าเฮ้ยอยู่ที่ยโสธรเนี่ยมีร้านอาหารเปิดใหม่ชื่อร้านอาม่าชาบูอาจารย์อั๋นบอกว่าโอ้เฮ้ยดีเลยอยากกินอะไรที่แบบถูกๆแล้วแบบจุกๆหน่อยมันจะได้สมชื่อกับพาเราะพาแดกหน่อยใช่ไหม
ครับ
น้องเอิร์ธเลยแนะนำที่นี่มานะครับ
ครับวันนี้เราจะพาแดกนี่แหละครับ
ใช่ไหม ที่นี่เป็นไงบ้างครับแนวคิดของน้องเอิร์ธนะครับที่ว่าที่จะมาเปิดร้านชาบูตรงนี้คือเราทำไมเหรอที่เราเราต้องมาเปิดร้านที่นี่ครับ
อ่าเพราะว่าเห็นว่าที่นี่คือมีที่จอดสะดวกครับมีที่จอด
โอ้กว้างขวางเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้คืออยู่ชั้นล่างของโรงแรม
ใช่มีที่จอดสะดวกสบาย
อาร์ พี ด้วยใช่ไหมฮะแล้วแนวคิดที่มาเปิดร้านอาม่าชาบูเนี่ยเป็นมายังไงถึงมาเปิดตรงนี้ครับ
ใช่ ครับ ก็เพราะว่าหนึ่งคือ ด้วยตัวเองอยากกินด้วย
อ๋อก็คือเป็นสายแดกอยู่แล้วพูดง่ายๆอ่า
ใช่เป็นสายแดก เกี่ยวกับชาบูอยู่แล้ว
อ่า
อ่าแล้วก็อยากได้รสชาติที่ที่มันเป็นชาบูจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงชาบูแล้วทำไมต้องเป็นอาม่าชาบูเหรอ
ๆก็เพราะว่าก็ก็คืออาม่าเขาชอบอ่าที่บ้านชอบทำชอบทานเกี่ยวกับการต้มอยู่แล้ว
อือฮึ
ชอบต้มอาม่าชอบทำน้ำซุปกินเองอย่างนี้
ก็คือพูดถึงพูดพูดก็คือเอ่อเราคิดถึงเอ่อสมัยก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอะไรประมาณนั้นใช่
อ่าว่าอาม่าเคยทำชาบูให้กินบ่อยๆ
เราเคยทำเกี่ยวกับซุกี้
สมัยนั้น สมัยนั้นเขาเรียกซุกี้
ใช่
อ่าใช่ไหม
แต่สมัยนี้ก็ชาบู
ชาบูหน่อยแต่ว่า
ใช่
คือเราเอาเอ่อน้ำซุปของสมัยนั้น
ครับ
มาปรับปรุงให้มันดีขึ้นกับสมัยใหม่
ใช่ให้ให้ร่วมสมัย
ใช่ไหม
อ่า
อืมแล้วพิเศษยังไงที่ร้านนี้นอกจากน้ำซุปแล้วมีกี่แบบ
ก็ น้ำซุปมีสองแบบครับก็คือแบบใส
มีสองแบบแบบไหนมั่ง
แบบใสกับน้ำน้ำดำคือซุกี้ยากี้
แบบน้ำใส น้ำดำ ใช่ไหมอ่าเด็ดยังไงฮะมี
ใช่แต่น้ำ
signature ของทางร้านไหม
หมายถึงน้ำซุปใช่ไหมฮะ
อ่าทั้งน้ำซุปแล้วก็ทั้งอ่าพวกนี้แหละพวกหมูพวกอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
ถ้าถ้าหมูแล้ว
มีอะไรที่แนะนำ
ถ้าหมูแล้วก็อันนี้จะเป็นสามชั้นนะครับ
ตัวนี้สามชั้นสามสามชั้นสไลด์ใช่ไหม
สามชั้นสไลด์บางเลยครับ
อ่าโอ้ย
อันนี้เนื้อเราคั้นมาอย่างดี
ประมาณว่าแบบพอเข้าปากแล้วละลายอะไรอย่างเงี้ยว่ะ
ละลายเลยครับแทบไม่รู้สึกเลยว่าเป็นว่าเป็นเนื้อหมู
ละลายเลยใช่ไหม มันต้องกินไหมแบบเนี้ย
มันต้องกินแล้วครับ
<laughs> อ่าโอเคแล้วมีอะไรอีกครับน้องเอิร์ธ
ก็มีสันสันคอครับ
สันคอตัวนี้ก็ค่อนข้างบางนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สีจะเหมือนเนื้อเลย
ละลาย ใช่ไหม
ใช่ละลายละลาย
ใช่เนื้อโกเบไหมไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสันนอกครับผม
<laughs> หมดเรื่อง สันนอกใช่ไหม
ใช่สันนอกจะไม่ค่อยมีมันเหมาะกับสาย healthy
ใช่ไหมอ่าสุขภาพไปในตัวนะครับผักล่ะทีนี้
ผัก
นะต้องบอกสายสุขภาพของจริงเลยใช่ไหม
ผักก็มีเห็ดเข็มทองครับผมผักกาดขาว
คือจริงๆแล้วเนี่ยอ่าตัวราคาร้อยเก้าเก้าเนี่ยก็คือมีจำกัดเวลาไหมครับ
มีจำกัดหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะก็เท่าเท่า
แต่แค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ก็อิ่มแล้ว
ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครึ่งชั่วโมงก็อิ่มแล้ว
<laughs> จริงๆแล้วเข้าห้างเนี่ยเขาเขาก็ fix ไว้ที่หนึ่งชั่วโมงนะตัวนี้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าได้เยอะกว่าที่ห้างด้วยแถมราคาเบากว่า
อ่าราวๆนั้น ใช่ใช่ ใช่ครับ
มีอะไรให้เลือกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งอ่าทะเลทั้งบกด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วที่เด็ดกว่านี้คือมีอะไรบ้างเอสเอส
ที่เด็ดกว่านี้นะครับก็เราจะแนะนำน้ำจิ้มแล้วกัน
น้ำจิ้มมีกี่แบบครับ
น้ำจิ้มจะมีสองแบบ
สองแบบต่างกันยังไงเอิร์ธ
ก็ อันนึงจะเป็นแนวญี่ปุ่นหน่อย ก็คือ
คล้ายๆจี้โฉอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าเขาเรียกพอนสึ แนวพอนสึปกติพอนสึมันจะมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลยแต่ที่ร้านเรามันจะมีความหวานแซงเข้ามา
อ่า นะฮะ ต้องเอามาปรุงเองเป็นสูตรเฉพาะไหมหรือว่าเป็นสำเร็จรูปสูตรเฉพาะของทางร้านด้วยนะอ่า
เป็นสูตรเฉพาะครับ ใช่ใช่ แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นน้ำจิ้มอาม่าอันนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเหมือนกัน
อะไรอีก น้ำจิ้มมาไหม อาม่าทำเหรอ
อาม่าทำครับ
เราได้เอามาปรับแต่งอะไรไหม
ไม่ครับไม่เลยครับ
โอ้
แต่อันนี้ก็ก็ก็จะจะออกแนวบาร์บีคิวหน่อยฮะ
เออเหมือนน้ำมะขามเปียก
ใช่ใช่ใช่แล้วแนะแนะนำว่าต้องปรุงกับมะนาวแล้วก็พริกกระเทียม
ใช่ไหมงั้นต้องลองต้องลองลองแดกไม่แดกไม่ได้นะครับเครื่องดื่มเรามีอะไรบ้างน้องเอิร์ธ
จะ ใช่ต้องลอง อ่ะ เครื่องดื่มก็จะมีอ่าอันนี้บลูฮาวาย
เป็นสูตรพิเศษของทางร้านอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
สั่ง refill มาได้เนาะตอนนี้ไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ refill ตัวสามสิบเก้าครับ
อืม
มีเป๊ปซี่มีอะไรทุกอย่าง
อุ้ย ใช่ไหมตัวนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูดีกว่ามามาเลย ไหนเอิร์ธแนะนำแนะนำเลยใช่ไหมตัวนี้เขาเรียกอะไรเอิร์ธ
เอาใส่ใส่ใส่ผักก่อนครับ
สาย สายเนื้อสายเนื้อตัวนี้อะไรเนี่ยเหมือน
ใส่ได้ ลูกชิ้นชีสครับผม
เหมือนเหมือนโมจิเลย
อ่าคล้ายๆแต่แต่ไม่ใช่ไส้จะเป็นชีส
ใช่ไหม เอามาสายแดกอาจารย์อั๋นนะครับ เอิร์ธทานด้วยกันอย่าให้ทานคนเดียวไม่เอาเอ้ยไม่ใช่แดกด้วยกัน <laughs> คนเดียวสายแดกนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับสายแดกครับ เฮ้ยบางมากอ่ะแค่เขี่ยออกเฉยๆก็ขาดแล้วอ่ะเอิร์ธ
ใช่
อ่า คือแบบเวลาจะทานครั้งเดียวนะอาจารย์อั๋น ไม่ใช่เป็นแผ่นนะฮะคือดูเอา ดูเดี๋ยวแดกให้ดู เอิร์ธ แต่ก่อนนี้เห็นเป็นสายหมีไหมเอิร์ธทำไมตอนนี้
แต่มีนี่สายสายกุ้งแล้วครับ
<laughs> เอ้น้องเอิร์ธนี่เพราะเขาเรียกเพาะกายหรือเปล่าน้องเอิร์ธ
ยังครับผม
เขาเรียกอะไร
ฟิตเนสธรรมดา
การการเล่นการอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
ก็เรียกว่า weight training
weight training นะฮะโอ้มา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 
ใช่
นี่ สายแดกมันต้องถาดหนึ่งต่อคำใช่ไหม นี่ คือแบบ แบบพี่นี่แบบอาจารย์อั๋นเนี่ยมากินแบบนี้เนี่ย คือเป็นประมาณว่ามีไขมันมีอะไรเงี้ยเนี่ย
ครับ
ต้อง burn ยังไงออกมันถึงจะหมด
อ๋อต้องต้องเข้ายิมครับหรือไม่ก็ cardio อ่าใช่ถึงจะหมด
ต้องเข้า คือต้อง burn เยอะเลยใช่ไหมถึงออกหมด
ต้อง burn burn เยอะเลย
อ่ามาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามาชิมหมูก่อน คือไม่ต้องผ่านน้ำจิ้มก่อนนะครับ ค่อนข้างจะอืม อืม ชิ้นจะเป็นชิ้น ไม่ใหญ่นะ ทานง่าย
ใช่ครับทานง่าย
มันประเด็นคือไขมันไม่มี
แทบแทบจะไม่รู้สึกถึงมัน
มัน คือมันดูเหมือนแบบเป็นประมาณว่าเอ่อเนื้อสามชั้นจริงนะแต่ว่า
มันนุ่ม
มันอืม ไม่รู้สึกถึงไขมันของหมูสามชั้นเลย
ใช่ครับ
คือทานได้เรื่อยๆเขาเขาเรียกอ้วนไม่รู้ตัวหรอ
ว่าไม่รู้ตัว
<laughs> โอเค ต่อไปจะเป็นอ่าน้องเอิร์ธแนะนำเป็นแบบ ตัวนี้คู่กับมะนาวใช่ไหมน้ำจิ้มมาม่าใช่ป่ะ
ครับบีบมะนาวใช่ครับแล้วก็พริกกระเทียม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแบบอาม่าสดๆก่อนทางตรงนะ โอ้โห มันจะออกเปรี้ยวๆเปล่าเอิร์ธ
ไม่ไม่อันนี้จะออกแนวหวานๆนิดๆหวานน้อยๆก็ก็จะรสชาติอีกแบบ
อืม
ที่ที่คนอีสานจะจะไม่ได้รับรสชาติแบบนี้กันเท่าไหร่
มัน มันออกแบบ อืม เหมือนเต้าเจี้ยวเปล่า มีไหม
เกือบแต่แต่แต่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค ตามสูตรเอิร์ธดูทีนี้มะนาวนะครับ
ครับ
มะนาว มะนาวแล้วก็เป็นพริกน้ำปลาใช่ป่ะ
พริกกระเทียม
<laughs> สายสายอาจารย์อันนี่เข้าพริกน้ำปลาตลอด
ใส่เอฟเฟกต์
อะไรนะ
ใส่เอฟเฟกต์ที่บอกว่าพริกน้ำปลา
ซึ่งทางร้านเขาก็มีไว้ให้เติมนะถ้าแบบหมดเราก็สามารถขอเพิ่มได้นะครับ อ่าโอเค ก็ก้อนนี้เลยนะครับก้อน เอิบเอิบเอิบ ช้อนคีบก็ เฮ้ยแต่แต่อาจารย์อั๋นชอบหมูสามชั้นนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างบางแล้วก็ไขมัน แทบไม่รู้สึกเลยแล้วแบบ คือเวลาเราไปกินสามชั้นเยอะๆแล้วเงี้ย มันจอกเลี่ยนด้วยเป็นบางครั้งถ้าเรากินเยอะไปนะครับ แต่จริงๆแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้สึกเลี่ยนนะ คือกินได้เรื่อยๆอ่ะ อ้วนได้เรื่อยๆ <laughs> นะครับ อืม
เบิร์ดกินได้เลย
ที่บอกว่าละลายในปากเนี่ยไม่ได้โกหกเลย คือมันมันเบาบางมากแบบ
ใช่ครับ
ลิ้นดันขึ้นรุดเหมือนกับหายไปเลยอ่ะ
ใช่
อืม แต่แนะนำ ถ้าจะให้อร่อยถึงรสหมูจริงๆคือเราอย่าใส่น้ำจิ้มเยอะค่อยๆกินไป
ใช่ใช่
นะต่อไปเรามาลองตัวนี้เขาเรียกสันใน
สันคอ
<laughs> สันคอครับ
ชงให้แก้
ไม่เดี๋ยวสักหน่อยจะโดนน้องเอิร์ธก้านคอ พูดผิดพูดผิดเยอะนะครับอ่าสายอาจารย์อั๋นพาแด๊กนะครับ มันต้องอย่างนี้ครับ เวลาเขากินชาบูเขากินอย่างนี้ป่ะ
ไม่ครับเขาก็ค่อยปล่อยลงแล้วแกว่ง
ไม่ไม่ใช่อาจารย์อั๋นครับไม่ใช่อาจารย์
จริงๆน่าจะสาธิตวิธีกินที่ถูกเนาะ
ใช่ไหมไหนเราไหนไหนลองดิลองดิลองดิ
เออเอาลองดูซิอ้าว
หมดแล้วเอิร์ธเอาเอาเอาตัว
สัน สันนอกครับสันนอก
ลืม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  <laughs> สันนอกอ่ะสันนอก
อ่าวิธีทานที่ถูกอ่า
ไหนลองสาธิตดิสาธิตดิ
ก็ก็ที่ออกมาอย่างเงี้ยครับ
หนึ่งชิ้นจุ่ม
ก็จุ่ม แกว่ง
แกว่ง
แกว่งแป๊บหนึ่ง
อืม
ว่าก็จะสุก
ก็พอ
ก็พอ
ที่ไม่ถูกเลย โอเค แล้วก็
ก็จิ้ม แล้วก็ทานได้เลย
อ๋อนี่นี่เป็นวิธีการกินนะฮะแต่ช่องอาจารย์อั๋นมันเป็นวิธีการแดกนะครับคนละอย่างกัน นะครับมาต่อกันครับ
ลองคอนเสิร์ต
เอาเลยครับเอิร์ธ
คอนเสิร์ตครับ
คอนเสิร์ตใช่ไหม ทำไมเขาพาเรียกพี่โฉอ่ะพี่โฉมันน้ำจิ้มขนมจีบหรือเปล่า
มันรสชาติคนละแบบ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สีดำเหมือนกัน
เหรอ
กระเทียม
อ่ะ
ดูก่อน
ตัวนี้คือคอนสึใช่ไหมเขาเรียกคอนสึ
คอนพอพาน
คอนสึ
ใช่
โอเค อ่ะเดี๋ยวพักร้อนก่อนพักร้อนก่อน โอเค เฮ้ยแบบตัวนี้นี่คือเมื่อกี้นี่แดกหมูสามชั้นไปคนเดียวเลย
ครับ
มันหมดแล้วเอิร์ธยังไม่ได้เราสามารถสั่งได้ตลอดเลยใช่ไหม
สั่งได้เรื่อยๆครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งชั่วโมงยังสั่งไงก็ได้
ใช่ครึ่งด้วยชั่วโมงครึ่ง
ถ้าไม่หมดล่ะ
ก็มีมีการผ่อนครับผม
นิดหน่อยใช่ไหมอ่าแต่สามารถสั่งได้เรื่อยๆเลยนะฮะตอนนี้ สามชั้นหมดแล้วครับสามชั้นสิบถาดครับ มาครับ ตัวนี้พอนสึลองดู อืม ตัวนี้ไม่ออกเปรี้ยวเลย
ใช่มันจะนิดเดียวจริงๆคือถ้าคนรับความเปรี้ยวได้มันก็จะนิดเดียวมากๆ
อืม
ใช่มันจะออกแนวออกหวานนิดนึงออกหวานหน่อย
ไม่ไม่ จากที่ชิมดูแล้วมัน มันค่อนข้างกลมกล่อม
ๆใช่
มันเบาๆ คือมันมันไม่โดดอ่ะ ถ้าเปรี้ยวก็มันจะเปรี้ยวโดดนะถ้าหวานก็จะหวานโดดแต่ตัวนี้มันจะค่อนข้างจะ
ใช่ ใช่ อูมามิ
อืม ใช่ใช่ใช้คำนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วตัวนี้ก็เหลือ ใส่พริกกระเทียมใช่ป่ะอ่าลองดูลองดู
ลองใส่พริกกระเทียมก็ใช่
ลองลองเลือกใส่โอเค ตัวนี้อ่าตัวพอนสึเราใส่พริกกระเทียมเข้าไปแล้วมาลองชิมต่อ ไม่ใช่ชิมดิแดกดิ
แรกแรก
แต่จิ้มไปแล้วมันไม่ได้พริกกระเทียมด้วยอ่ะ ต้องคว้านคว้านเขาเรียกคว้านหรือเปล่า อืม เฮ้ย แต่พี่ชอบไอ้ตัวพอนสึนะ คือมันมันทานได้เรื่อยๆแล้วแบบ คือมันไม่เลี่ยนเลย
ใช่ฮะแล้วยิ่งมี
ถึงจะ ถึงจะจิ้มเยอะก็ไม่เลี่ยน
ยิ่ง ยิ่งกินกับข้าวยิ่งอร่อย
เออใช่ มีข้าวสวยป่ะ
มีมีมีข้าวสวย
ที่นี่ก็มีขาย
ใช่
รวมในร้อยเก้าเก้าป่ะ
รวมแล้วมีข้าวสวย
ข้าวสวย นะ <laughs> ต้องลองต้องลอง
ข้าวสวยหนึ่งถ้วย
อ่ามาต่อกัน ตัวนี้จะเป็นอ่าตัวเต้าหู้ชีส เต้าหู้ชีสแล้วร้อนเลยสังเกตดูควันขึ้น โอ้ แล้วกัดไปจะไม่ลวกปากแล้วเนี่ย อืม ชีสเยิ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวบีบให้ดู เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นชีสป่ะ อือหือ
ยังไงครับร้อน
ร้อนจริง อืมแต่อร่อยอ่ะ คือปกติเวลาสั่งเต้าหู้แบบเต้าหู้เก๋ามากินนะ มันจะออก ค่อนข้างหนึบๆอยู่ก็คืออร่อยอยู่แล้วนะ แต่พอมีชีสเข้ามาร่วมด้วยแล้ว มันจะออกเป็นอีกรสชาติหนึ่งเลย ซึ่งจะแปลกใหม่มาก อืม อยู่ที่ร้านอื่นเขามีว่าแบบเนี้ย
คิดว่านะ
เพิ่งเคยมากิน อืม อร่อยฮะ ตัวนี้พอนสึต่อครับ แดกพอนสึต่อ อื้อหือ คือ คือเนื้อ ถ้าเนื้อบางแล้วนี่คือมันทานง่ายมาก
มันมันจะได้รับรับรสชาติทุกอย่างตั้งแต่น้ำซุปยันน้ำจิ้ม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างละสอง
ความรู้สึกแบบที่พูดเลยนะ
ใช่
ของถาดใหญ่
อืม
ครับ
มาละมาละมาเลย
ขออนุญาตนะคะ
อ่า นี่นะฮะ จริงๆแล้วที่สั่งเป็นถาดแบบนี้ก็คือ วางเลยเขาจะมีเอ่อถ้าถ้าบอกว่าสั่งมาถาดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นถาดเล็ก นะครับถาดเล็กจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสามชิ้นนะฮะแต่จริงๆแล้วไอ้ถาดใหญ่ตัวนี้เนี่ยจะทั้งหมดกี่ถาดเล็ก
อ่าห้า
ห้าถาดเล็กนะถึงจะได้ถาดใหญ่เพราะว่าตัวนี้เวลาเราสั่งเนี่ยคือเราจะกันแบบกินไม่หมดด้วยก็ถือว่าโอเคไปอย่างหนึ่งนะ ป้องกันคนกินด้วยนะครับ คือราดเหรอหรือว่าจิ้มนี่เหรอ
ก็คือวันนี้ปุ๊บแล้วก็กินกับข้าวได้เลย
อ่าตัวนี้นะ อืม
มันจะเข้ากันเอง
ทาน ทานง่ายนะ
ใช่
ทานง่ายเพราะว่าผม ผมเคยไปกินแบบไอ้ตัวขนมจีบพวกจิ๊กโฉวพวกนี้ถ้ามากินกับข้าวหรือเป็นอ่าในในโต๊ะจีนอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะมีขนมจีบแล้วแบบคือทานไม่ได้เลยมันเปรี้ยวเกินไป
ครับ ใช่
แต่ตัวเนี้ยกินกับข้าวได้เออว่าเลยนะ จริงๆแล้วเอิร์ธสามารถทำขายได้เลยนะเนี่ย
ใช่
อืม อร่อยครับ ต้องมาลองต้องมาลอง จริงๆแล้วพี่บอกว่าตัวนี้เนี่ย คือ ทานได้เนี่ย คือเคยเคยไปร้านชาบูหลายๆที่นะมันจะเป็นหมูหมัก หมูหมัก texture ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
แต่ตัวนี้สไลด์สไลด์บางซึ่งโอ้ยขอบอกอร่อยอ่ะคือมันทานได้แบบเรื่อยๆจริงๆไม่ได้โม้
แต่แต่ถ้าถ้าใครไม่ชอบหมูบางเราก็มีหมูหมักให้
ใช่ไหม
ใช่ครับหมูหมักแล้วก็มีตักให้ด้วย
มีหมูหมัก หมักเนี่ยเป็นหมักพิเศษของทางร้านไหม
ใช่ครับ
หมักแบบชาบูหมักแบบอาม่าชาบู เฮ้ยสิบถาดสั่งมาจะหมดไหมวะเนี่ยนะ สายกุ้ง
สายสายได้หมดเลย
สายกุ้ง
สายกุ้งไม่
หมดไหม
หมด
<laughs> ตัวนี้จะเป็น หมูหมักสูตรพิเศษของทางอาม่านะ เรา ใส่ไปชิ้นหนึ่งก่อน กินแบบเอิร์ธบอก ร่อนก่อน
ถ้าหมูหมักต้องนานหน่อย
เอาละ
มันไม่บาง
<laughs> ไม่ได้ร่อนใช่ไหม
ร่อนไม่ได้ ร่อนนี่ดิบเลย
ร่อนนี่ดิบเลยใช่ไหม
เพิ่มน้ำซุปเนาะ
น้ำซุปแห้งแล้วก็สามารถเพิ่มได้ตลอดเวลานะ โอ้แต่ชอบคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตชอบ เออทำทำขายเลยแนะนำทำขายเลย ร้อน
ไปสั่งน้ำซุป
โอ้ยโอ้ยเอิร์ธเอิร์ธ ตกเลยโทษทีโทษที เอาไว้ข้างล่างก่อนก็ได้ร้อน
เอ่อน้ำซุปด้วยนะคะ น้ำซุป
ครับ เออเอิร์ธแบบถ้ามากันแบบเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ยทางร้านสามารถรองรับได้เยอะว่ะ
ได้แปดสิบ
แปดสิบที่นั่งเลยเหรอเฮ้ยอย่างนี้ลงทัวร์ได้เลย
แปดสิบ ใช่ครับ ได้ได้
ทัวร์ลงได้เลยแถมแบบประหยัดด้วยเพราะว่ามันเป็นเอ่อหัวบุฟเฟ่ต์ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้อ่าทางร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่าที่ตั้งอยู่โรงแรม อาร์ พี City เลยนะครับใกล้ๆอ่าใช่ครับใกล้ๆโรงเรียนเทศบาลสองสามัคคี
อาร์ พี City ยโสธรใช่ป่ะอืม เอ่อเป็นเส้นถนนประชาสัมพันธ์นะฮะอยู่ข้างๆกับโรงเรียนเทศบาลสองสามัคคีวิทยา
ใช่ใช่ วัฒนา
วัฒนา <laughs> อ่าร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับเอิร์ธ
อ่าเปิดช่วงเที่ยงถึงสามทุ่มนะครับแต่ว่าเราจะ last order สองทุ่มครึ่ง
อืม
ปิดรับออเดอร์สองทุ่มครึ่ง
ปิดรับออเดอร์ปิดครัวพูดง่ายๆเนาะอ่าอ่าเอาใหม่ครับเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ใช่ เที่ยงถึงสามทุ่มครับ
เที่ยงถึงสามทุ่มนะฮะปิดครัวสองทุ่มเพราะงั้นเราต้องสั่งก่อนนะฮะสองทุ่มครึ่งประมาณนี้นะฮะ
สองทุ่มครึ่ง
อ่าเที่ยงสามารถมาทานได้แล้วหรือจะมาเป็นหมู่คณะก็ได้นะครับง่ายดีนะ
ใช่ครับ
แล้วสามารถติดต่อได้ไงครับเบิร์ตอ่าสมมุติเขาจะ
ก็
เข้ามาจองอะไรเงี้ย
ครับก็อ่าติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
แปดเก้าสองสี่
แปดเก้าสองสี่นะฮะเอิร์ธมีตัวโซเชียลไหมอย่างเช่น Facebook เนี้ยแฟนเพจเนี้ยมีไหมฮะ
อ่า Facebook ก็อาม่าชาบูยโสธร
อาม่าชาบูยโสธรนะ search เข้าไปเลยตรงที่นะฮะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ปั๊บนะฮะโอเคแล้วก็เบอร์โทรตามติดต่อด้านล่างได้นะครับ
ใช่ใช่ ครับ
มีมีไลน์ไหมสามารถเอออย่างเช่นแบบนี้เห็นเขาบอกว่าเขาเป็นร้านข้าวสวยใช่ไหมที่เนี่ย
ครับใช่มี
เห็นบอกว่ามีแบบ Delivery
ใช่ใช่
เรียกถูกไหม
Delivery
<laughs> โอเค
อ่าใช่
ส่งได้ด้วยเบอร์โทรเบอร์เบอร์เมื่อกี้ว่าเบอร์เดียวกันเลยสามารถสั่งอ่าส่งได้ที่ไหน
ส่งได้ด้วย เบอร์เดียวกันใช่เบอร์เดียวกันใช่ อาหารตามสั่ง ส่งได้ที่ไหน
อ่ะ ก็ประมาณว่าตอนนี้พี่อยู่ที่นครพนมโทรสั่งได้ไหมยโสธรมาสั่ง
อ่า ไม่ได้ครับผมไม่น่าจะได้
<laughs> อ่ะขอขอบเขตขอบเขตส่งได้แถวไหนบ้าง
ก็ในในเมืองยโสธรครับ
อำเภอเมือง
ใช่
นะครับอำเภอเมืองก็คือละแวกนี้คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหม
ก็ก็ขึ้นอยู่กับตามระยะทาง
ตามระยะทาง
ถ้าจะพูดว่าไงดีถ้าถ้ามันเลยถ้ามันมากกว่ากี่กิโลนะ
ไม่ไม่เอาเอาเป็นว่าถ้าภายในพื้นที่นี่ส่งฟรีไหม
อยู่ในเขตละกันเออฟรี
ส่งฟรีส่งฟรี
อ่าถ้าถ้าภายในพื้นที่ก็คือส่งฟรีแต่ว่าถ้าไกลหน่อยอะไรเงี้ยก็จะมีบวกค่าใช้จ่ายไปอีกนิดนึงเป็นเป็นบวกไปประมาณเท่าไหร่ถ้าสมมติเทคนิคอะไรเงี้ย
ก็ ใช่ ยี่สิบยี่สิบสามสิบประมาณ
เทคนิคเท่าไหร่
เทคนิคสามสิบ
สามสิบอ่าถ้าไกลกว่านี้นิดนึงก็ยังมีบวกเข้าไปเป็น service charge นะนิดนึงสักสิบบาทยี่สิบบาทเงี้ยแต่ว่าก็สะดวกนะฮะแล้วได้ทานข้าวอร่อยด้วย
ใช่ ครับ
ไม่แพง
ไม่แพง
อ่านะครับมีอะไรฝากอีกไหม
ก็ไลน์แอดครับผมมีไลน์แอด
ไลน์แอดอ่ามีไลน์แอดด้วยอ่ามามาเลย
A แอดอาม่าชาบูนะครับ A M A
อย่าลืมมีแอดด้วยแอดนำหน้าอ่า
อ่ามีแอด อ่าแล้วก็ A M A
A M A
S H A
S Superman
R S Superman แล้วก็ H
อ่าสองตัว เฮ้ย
A B U
S Superman หนึ่งตัว
แล้วก็ H
Superman อีก
ไม่ H H R yes
H H Hunter อ่า H Hunter นะฮะ
A
A N มด
แล้วก็ B U
โอเค
ครับมี
อ่ะแปะไว้ให้เลยจบ <laughs> ไม่ต้องพูดมาก โอเคครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์อั๋นก็ขอเวลาแดกก่อนนะครับ โอ้โห คือแบบเต็มโต๊ะมากนะฮะ พอแล้ว ขอเวลาแดกก่อนเนาะโอเค
ครับ
เดี๋ยวยังไงอาจารย์อั๋นกับน้องเอิร์ธขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แต่อย่าลืมนะฮะ ติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ช่องอาจารย์อั๋นพาเลาะพาแด๊ก เดี๋ยวไปดูกันว่า อ่า ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรที่ไปแดกที่ไหน และพาไปเลาะยังไงนะฮะ หรือ อ่า สามารถติดตามได้ตามคอมเมนต์ หรือคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยากให้เป็นแดกที่ไหนรีวิวอะไร ต้องการสปอนเซอร์อยู่นะครับ โอเคครับ วันนี้อาจารย์อั๋นกับเอิร์ธขอลาเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ พูดเร็วเพราะว่าตอนนี้น้ำลายหกแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ